นี่คือโฉมหน้าของโครงสร้างขบวนการ BRN ล่าสุดที่ฉายภาพให้เห็นถึงความชัดเจนของแกนนำกลุ่มขบวนการ BRN ในโครงสร้างจะเห็นว่านายสปาอิงบาซอและนายอาแซเจหลงหรือนายฮัสซันตอยิบมีความสำคัญต่อขบวนการ BRN ซึ่งนั่งอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการและรองเลขาธิการและทั้งสองคนนี้ยังคอยควบคุมงานด้านสภาการเมืองและสภากองกำลัง ขณะเดียวกันแผนผังยังปรากฏรายชื่อของนายอาแซเจหลงหรือฮัสซันตอยิบที่คอยควบคุมงานด้านการต่างประเทศและงานด้านการปกครองอีกด้วย นอกจากนี้ยังน่าจับตามองก็คือการควบคุมกำลังทหารหรือกลุ่มกองกำลังปฏิบัติการนั่นคือนายสปาอิงบาซอที่ขณะนี้การข่าวระบุว่าไปพำนักอยู่ที่ประเทศมาเลเซียโดยข้อมูลทั้งหมดได้รับการยืนยันจากฝ่ายความมั่นคงแล้วว่าใกล้เคียงของจริงมากที่สุด เพราะแผนผังทั้งหมดนี้หน่วยงานความมั่นคงเทียบเคียงจากหลักฐานที่ยึดได้จากบ้านพักและที่ทำงานในอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสของนายมาแซอุเซงแกนนำกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โครงสร้างของการจัดองค์กรนำหรือสภาองค์กรนำและแผนงานต่อสู้ยุทธศาสตร์แผนการปฏิวัติเจ็ดขั้นตอนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงมีข้อมูลพบว่ารูปแบบโครงสร้างการจัดการองค์กรในทุกระดับตั้งแต่ระดับเขตจังหวัดหมู่บ้านเป็นไปตามเอกสารโครงสร้างที่ยึดได้รวมถึงบทบาทหน้าที่ของสมาชิกแนวร่วมและการปฏิบัติการทางยุทธวิธีของสมาชิกและแนวร่วมก็เป็นไปตามเอกสารของโครงสร้างอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำหน้าที่ด้านการปฏิบัติการจิตวิทยาโฆษณาชวนเชื่อด้านศาสนาเศรษฐกิจการทหารการใช้กำลังปฏิบัติการในรูปแบบต่างๆอย่างไรก็ตามจากการติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มแกนนำของหน่วยงานความมั่นคงและยังพบว่ามีการประชุมและพบปะกันอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งกันนี้ยังได้มีการวางอำนาจการควบคุมซึ่งจะมีการแบ่งเขตปกครองออกเป็นสามเขตสอดคล้องกับแผนผังขององค์กรนำ ดี พี พี และการสั่งการการปฏิบัติการที่เป็นระบบระเบียบและแบ่งเป็นพื้นที่ มีการแบ่งเขตเป็นเขตปัตตานีอุตราหรือปัตตานีตะวันออกประกอบด้วยพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดนราธิวาสและบางส่วนของจังหวัดปัตตานีโดยใช้แม่น้ำสายบุรีเป็นเส้นแบ่งเขตตั้งแต่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีไปจนถึงอำเภอจะแนะอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสในส่วนที่สองคือเขตปัตตานีตือเงาะหรือปัตตานีกลางประกอบด้วยพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาบางส่วนและจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสงขลาตามภูมิประเทศตั้งแต่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาอำเภอกาบังจังหวัดยะลาและเขตปัตตานียาโตะ ปัตตานีตะวันตก ประกอบด้วยพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอเทพา อำเภอจะนะ อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอนาทวี อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา อำเภอควนโดน และอำเภอเมืองจังหวัดสตูล โครงสร้างของการจัดนำขององค์กร ดี พี พี ที่กำหนดยังมีความสอดคล้องกับงานต่างๆที่กำหนดให้เป็นแผนการปฏิวัติ เจ็ด ขั้นตอน โดยโครงสร้างของการระดับบริหารนั้นจะมีประธาน รองประธาน ดี พี พี เป็นผู้นำ และมีฝ่ายที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องหลักๆอีก เจ็ด ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายต่างประเทศ ฝ่ายทหาร ฝ่ายความมั่นคง ซึ่งมีการวิเคราะห์ว่าเป็นงานด้านกำลังรบ ฝ่ายเยาวชนที่มีการวิเคราะห์ว่าเป็นงานด้านกำลังพล และฝ่ายปฏิบัติการจิตวิทยาประชาสัมพันธ์ ฝ่ายศาสนาหรืออูลามา ฝ่ายเศรษฐกิจ ฝ่ายเขตพื้นที่ที่มีการวิเคราะห์กันว่าเป็นงานด้านการปกครองพื้นที่ ปัจจุบันยังมีการพบการเคลื่อนไหวของแนวร่วมการต่อต้านรัฐไทย และการก่อเหตุความไม่สงบของกลุ่ม อาร์ เค เค ซึ่งถือได้ว่าเป็นฝ่ายการทหารของกลุ่มขบวนการ BRN แม้จะมีการเพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อย่างเข้มข้น โดยพลเอกสำเร็จศรีรายที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ในฐานะหัวหน้าประสานงานจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังเคยชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวของขบวนการก่อความไม่สงบในภาคใต้ขณะนี้อยู่ระยะที่สามโดยมีกลุ่มขบวนการ BRN เป็นกลุ่มหลักที่พัฒนารูปแบบการต่อสู้และการเคลื่อนไหวมาเป็นตามลำดับ กลุ่มขบวนการ BRN นั้นมีการวางแผนเตรียมการมามากกว่า ยี่สิบ ปี โดยการปลุกระดมในเรื่องของเชื้อชาติ ความเหลื่อมล้ำการใช้พื้นที่เมือง ก่อความวุ่นวาย และใช้หมู่บ้านเป็นฐานสู้รบ โดยมีชาวบ้านเป็นเกราะกำบัง ส่วนหมู่บ้านตามเชิงเขาก็จะใช้เป็นพื้นที่สนับสนุน และยังพบการจัดองค์กรมวลชนในรูปแบบหมู่บ้าน จัดตั้งโดยตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน แห่ง แต่สามารถดำเนินการได้เพียง แปดร้อย แห่ง ส่วนองค์กรสู้รบในรูปแบบ อาร์ เค เค มีประมาณ สามพัน คน และแนวร่วม อาร์ เค เค อีกกว่า สองหมื่น คน ใช้รูปแบบการก่อการร้าย ก่อเหตุวุ่นวายบนท้องถนน และมีเป้าหมายอ่อนแอเป็นหลักรวมทั้งการปลูกฝังอุดมการณ์ต่อต้านรัฐไทย เพื่อเพิ่มแนวร่วมในพื้นที่ โดยการชักจูงเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมในรูปแบบขบวนการต่างๆ พลเอกสำเร็จยังประเมินว่าแนวทางการพูดคุยระหว่างสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กับกลุ่ม BRN น่าจะส่งผลดีต่อสถานการณ์ในภาคใต้ เพราะปกติองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรลับ ไม่เคยเปิดเผยตัวตน พร้อมกับเชื่อมั่นว่าตัวแทน BRN ที่มาพูดคุยนั้นเป็นตัวจริงทั้งหมดและเชื่อว่าการก่อเหตุในพื้นที่ช่วงนี้ไม่น่าจะเชื่อมโยงกับการเปิดพื้นที่พูดคุยระหว่างสมช.กับ BRN เพราะกลุ่มก่อความไม่สงบมุ่งจะก่อเหตุในช่วงที่เจ้าหน้าที่พลั้งเผลออยู่แล้วขณะเดียวกันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหา พร้อมเชื่อว่าการที่ BRN เปิดตัวพูดคุยก็น่าจะมาจากแรงกดดันจากประเทศมาเลเซีย โดยเชื่อมโยงกับทางการเมืองภายในของประเทศมาเลเซียเองด้วย แต่ขณะเดียวกันพลเอกสำเร็จศรีรายก็ยังยอมรับด้วยว่า ยังมีคนในกลุ่ม BRN ที่ต่อต้านการพูดคุย และผู้ที่มีบทบาทในกลุ่มขบวนการ BRN ยังไม่ยอมเปิดเผยตัวพูดคุย อริยาโพจา ข่าวจริง Spring News รายงาน